สวัสดีครับวันนี้ร้านบ้านเรากำแพงแสนนะครับ มีกระบะมาให้ชมหนึ่งคันครับเป็นตัวนิยมยอดนิยมเลยนะครับดราก้อนเครื่อง 2,500 นะครับเทอร์โบ ปี 1997 ครับหรือปี 2540 นะครับตัว SLX กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ พวงมาลัย power โรงงาน เป็นรถบ้านมือเดียวเดิมเชียงใหม่ครับ สีรอบคันก็ 80% ครับ คนแก่ใช้นะครับ อดีตทหารครับเกษียณแล้ว ใช้มามือเดียวครับตั้งแต่ป้ายแดง สีสันก็มีริ้วรอยบ้างครับเนี่ยคนแก่ใช้ครับ บางทั้งคัน บางสังกะสีครับ ตำหนิสีนะครับจะมีตรงนี้นะครับ กับหลัง ตรงนี้นะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับกับตรงนี้นะครับ แต่เราได้บางเดิมทั้งคันครับ ป้องป้อง หลังคาสีสวยนะครับ ล้อแม็กเดิมคู่ตัวนะครับยางดอกหนาๆครับยางปี 20 นะครับแต่ดอกหนาเต็มเลยครับชายยาวๆชายล่างนะครับสวยไม่มีเบียดนะครับ คิ้วกระบะอยู่ครบแล้วครับ รอยต่อเดิมๆนะครับเนี่ย โอ้ อย่าเคาะมากครับเดี๋ยวบุบ นะครับตอนนี้นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับไม่ใช่เกียร์ออโต้นะครับ liner มีครบนะครับ นี่ครับ อาร์คเดิมนะครับ นี่ครับ เพียงว่าสีทำมานานแล้วนะครับตรงนี้น่าจะทำมาแล้วก็ น่าจะโดนอะไรเบียดเข้าอีกแหละ คนแก่นะครับ อายุมากก็ตาก็มองไม่ค่อยเห็น นะครับ เอาเดิมนะครับ เหลี่ยมเดิมๆ ชายฝั่งซ้ายสวยนะครับไม่มีเบียดนะครับ ติ๊กเกอร์โอเคเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับเนี่ย มีกล้องหลังให้ด้วยนะครับ หายากแล้วนะครับ ดูซุ้มล้อเลยครับโอ้ คัสซีสวยทั้งเส้นครับ เครื่องเกียร์แห้งครับ แห้งๆเลย คัสซีสวยกริบนะครับยางอะไหล่มีครบนะครับเครื่องมือใต้เบาะมีครบครับ ชุดเครื่องมือนี้โคตรใหม่นะครับ ไม่เคยแกะใช้งานเลย คัสซี ใต้กระบะ ยางอะไหล่ดอกหน้าๆเลยครับ เฟืองท้ายแห้งไม่มีหยดเยิ้ม ใต้เครื่องนะครับ ล้อหน้าขวา ซุ้มสวยครับ ไม่มีโดนไม่มีชน กระปุก power แห้งๆครับไม่มีหยดเยิ้มนะครับ ไม่รั่วไม่ซึม ไฟแท้เดิมนะครับสแตนเล่สแตนเล่ สแตนเล่นะครับแท้เดิมสแตนเล่ พวกนี้ยังไฟเดิมอยู่นะครับพวกนี้ ไฟท้ายอะ ไฟท้ายก็เดิมอยู่นะครับแอมปัส แอมปัสสองข้างเลย จะดูภายในนะครับ เธอ ภายใน สวยสะอาดครับ รถเดิมดูง่ายครับ รถเดิมไม่ขยับกาวเดิม ซอกเดิมประตูเดิมเนี่ยเดินกาวหมุด พยายามคัดรถสภาพเดิมๆมาให้ สติ๊กเกอร์ลมยางครบ สวยครับ เบาะสวยไม่มีขาดครับ เบาะแคป คอนโซล ไม่มีแตกหักนะครับสวยๆครับช่องแอร์ปรับได้ครบทุกช่องนะครับ ไม่มีแตกหัก วิทยุที่ยังไม่ติดนะครับยังไม่เช็คนะครับ ไมล์แท้เดิมนะครับแถม340,000นะครับ340,000ครับ เบาะฝั่งซ้ายสวยนะครับ แผงประตู เดิมครับ จะมาดูห้องเครื่องครับ อาจจะดูท้าย ทางซ้ายหน่อยนะครับ มันจะเร็วๆหน่อยนะครับ น็อตเดิมไม่มีขยับครับ เดิมสวยสะอาดดูง่ายครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ ดูเครื่องกัน แก้มเดิมนะครับ น็อตไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับ คานเดิม เพจใสๆครับหมดดำเดิมเลย น็อตไม่มีถอดนะครับ ไม่ถอดเลยแหละครับ สติ๊กเกอร์ครบครับ หน้าสวยมากครับคันนี้ ห้องเครื่องเดิมซอกเดิม 2,500 เทอร์โบยอดนิยมครับ พวงมาลัย power โรงงาน จะมาชมสตาร์ทเครื่องนะครับ ทีเดียวชึ่งนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ เข็มเดินไมล์ขึ้นทุกจุดนะครับ น้ำนิ่งๆนะครับ เครื่องดีนะครับ เสียงน้ำนะครับไปโดนสายพานนะครับ ดราก้อนอาย ปี 40 ครับ หรือปี 1997 ครับ รถมือเดียวป้ายแดงเชียงใหม่นะครับ หาใช้งานคุ้มๆครับ เดี๋ยวชมรอบคันอีกทีนะครับ คันนี้เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับภาษี69นะครับ ส่วนราคานี้เราตั้งไว้ที่ 109,000 นะครับ ต่างจังหวัดเรามีบริการส่งนะครับ 109,000 นะครับเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ มาดูมาชมได้ครับที่ร้านบ้านเรากำแพงแสนนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0802357879 นะครับ โทรมาวิดีโอคอลดูรถได้นะครับ 109,000 ครับมีบริการส่งนะครับ วิดีโอคอลมาแล้วก็มัดจำมานะครับเราส่งทุกจังหวัดนะครับทั่วประเทศไทย เครื่อง 2,500 พิมพ์นิยมนะครับ รถบ้านเดิมๆแรงง่ายครับ 109,000 นะครับเล่มเอกสารครบนะครับภาษี69สำหรับวันนี้นะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ